ยินดีต้อนรับน้องนิจทายาทคนที่สองแม่รถเมล์ลืมตาดูโลกแล้ว น้องนิจมารายงานตัว ก่อนหน้านี้นักแสดงและพิธีกรคนสวยรถเมล์คนึงนิจ โพสต์อวดพัฒนาการล่าสุดของท้องลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความว่า Love you kiss and DD see you soon นับถอยหลังเตรียมเป็นคุณแม่ลูกสอง และล่าสุดวันที่ 9 ธันวาคมก็ขอแสดงความยินดี กับสาวรถเมล์ได้ให้กำเนิดทายาทคนที่สองแล้ว ตั้งชื่อสุดน่ารัก น้องนิจ โดยอินสตาแกรมโพธิพัฒน์จัดให้ได้เปิดเผยโฉมหน้าสมาชิกใหม่ ได้ชมกันเป็นครั้งแรก พร้อมระบุว่า Welcome น้องนิจค่ะ สมาชิกใหม่สุดน่ารักของพวกเรา น่ารักสุดๆ ยินดีกับครอบครัวคุณแม่รถเมล์ด้วยนะคะ